สวัสดีค่ะ เราจะมาแต่งตัวให้ดูกันนะคะทุกคนตามเรามาเริ่มกันเลยเลย ชื่อมันจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน แต่ว่าจะมาแต่งให้ดูกันนะ คือภาษาจีนอย่างนี้ภาษาเกาหลีอย่างเงี้ย ก็คือเราเปลี่ยนเองค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแต่งกัน อันนี้จะเป็นธีมผมก่อนนะ แล้วก็จะเอาเป็นที่อันนี้ แล้วก็เราก็จะกดแบบนี้ แล้วก็ เลื่อน อันนี้ดีไหมหรืออันนี้ อันนี้ดีกว่าเนาะสวย ช่วงนั้นก็กดไปที่ตรงนี้ ก็เลื่อน รอรอ อย่างนี้เลย แล้วก็จะเป็นอันที่เป็นอันนี้นะ แล้วลงตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาเป็น เอ่ออะไรดี เอาเป็นอันนี้เนาะนี่นี่หรืออันนี้ดี อันนี้เหมือนไรบารวยเลยโอเคเอาเอาไรบารวยก็แล้วกันเนาะ อ่า อันนี้คือเราจะแต่งเป็นอายานวยเอ้ย ไรบารวย นะคะทุกคนเป็นไอเอออะไรนะนี่ก่อนเอาเป็นอายานวย อายานอ อะไรอายาโนะไม่ใช่อายานวย <laughs> อันนี้คือ คือเราผมสีดำหมดใช่ไหมอายาโนะก็ต้องผมสีดำ ปึ๊บปึ๊บนะ ตรงนี้คือเหมือนสะท้อนแสง ส่วนเป็นตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะกดเป็นอันนี้นี่นี่ ปุ๊บปุ๊บอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค แล้วก็กดตรงนี้ เอ้า อ๋อมันค้างเฉยๆอ๋อเอาเอา โอเคนะ แล้วก็กดไปที่ปากแล้วเราก็สามารถมาเลือก ได้เลยนะคะว่าเราจะเอา แบบไหนดี นะ ถ้ามันจะเอาแบบนี้ก็โอเคได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำเป็นตากัน ส่วนตาเนี่ยมันคือเราต้องปรับแต่งด้วย ตาก็จะเป็นอันนี้ค่ะทุกคนอันนี้แหละสวยที่สุด ตาก็จะเป็นตานะ ก็จะเอาไปอันนี้นะ อืมอืม แล้วก็เปลี่ยนสี ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ จะกันอย่างนี้เลย แล้วส่วนอันที่มันเป็นตาใช่ไหมแล้วก็แบบนี้ อืมอืมอืม อืม สมมติเราเอาหน้ามาเอามาเป็นไงอยากรู้ใช่ไหมเราก็ต้องทำอย่างนี้ ลง ปึ๊บปึ๊บ แต่ก็สวยนะน่ารักอยู่ นี่ น่ารักนะเนี่ยหน้าตาน่ารัก เฮ้ยน่ารักนะ อยากได้เป็นหน้ามาอย่างเงี้ยก็เอาได้นะทุกคน อันนี้สวยอันนี้อันนี้ไม่ค่อยเหมาะอันนี้เหมาะอยู่แต่อันนี้เหมาะกว่า อันนี้คือเซนเซนเซลไหม อันนี้คือไม่ใช่เซนเซลนะทุกคน นี่เราจะมาทำเป็นจมูกที่ตรงนี้เลย ค่ะเนี่ย แข็งนี้ปุ๊บ นี่ค่ะทุกคน แล้วก็ นี่ อย่างเงี้ย ถึงในกล้องอาจจะมองไม่เห็นแต่ก็ไม่เป็นไรนะ แล้วกล้องอาจจะมองไม่เห็นอะ มันก็จะเอาแบบนี้นะ ก็จะเป็นปากเนาะ ปากก็จะเอาเปิดฟอนแบบอันนี้ อันนี้ ได้นะ ส่วนมากคนอื่นก็จะเอาเป็น อันนี้กันใช่ไหมแต่เราจะเอาเป็นอันนี้ เนี่ย อายาหน่วยกินแตงโมค่ะทุกคนอ่าเดี๋ยวขอนั่งดีๆก่อน นะแล้วเราก็จะกดไปที่ ไม่ถนัดอ่ะ อืมไปที่เสื้อผ้าก็แล้วกัน โอ้ยซูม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 ทำไม มันซูมมามันบ้าโอเคแล้วโอเคแล้ว อ่าเราก็จะเอาเป็นเสื้อผ้านะคะทุกคน เราก็กดอันนี้ ใช่ไหมเราก็จะกดอันนี้ แล้วก็กดอันนี้เป็นยาว กดอันนี้ก็ได้เป็นยาวๆอันนี้ก็สวยใช่ไหมล่ะเราก็จะเอาอันนี้นะ ปุ๊บ ก็จะเอาเป็นอันนี้หรือว่าอันนี้ก็ได้นะอันนี้อันไหนก็สวยหมดแหละ อันนี้สวยกว่า สวย อันนี้หมอสวย เฮ้ยถ้าเป็นอันเนี้ย สวยอ่ะ อืมเฮ้ยอันนี้น่ารักนะแต่ไม่ชอบมัน โอ้โหกระโปรงก็ขึ้น เหมาะนะอันนี้เหมาะอยู่ เฮ้ยอันนี้เหมาะมาก เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แหละอันนี้ เดี๋ยวเอานี้เอาเป็นสีดำกับสีดำหมด Enter เลยลูกอืม ก็ได้ชุดอย่างนี้เลยค่ะสวยไหม กดไปที่นี้ แล้วเราก็กดไป ตรงนี้ โอเค ก็จะได้เป็นประมาณชุดตรงนี้เลย สวยไหม ทีนี้เราไม่เราไม่เอาเนาะแล้วก็ออกแค่นั้นก็จะ ต่อไปก็คือจะเป็นตรงนี้ ทีนี้ก็จะเอาเป็นกระโปรงสั้นแบบสั้นอัน แล้วก็จะกดเลื่อนก็เลื่อน ไออัน อันนี้ได้นะ แต่ว่ามันไม่ใช่ มันใช่หรือเปล่า ใช่หรือไม่ใช่ดี มันไม่ใช่อ่ะ พี่ดูดูคือไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ น่าจะมีเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นอันนี้เลย อ่ะ จะกระปุก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ป้าขอถุงหน่อย ข้าวแล้วเหรอคะ
ค่ะ
โอ้เล่นสองเครื่องเลยเหรอ
อันนี้อัดคลิป อันนี้คืออัดคลิป เดี๋ยวอันนี้ก็คือเอาให้ดู ก็อย่างนี้ใช่ไหมเราก็จะเป็นหมวก ก็จะเอาเป็นนี้นะ ที่เปลี่ยนสีสัน จะได้อย่างนี้เลย อันนี้คือเราแต่งตัวเสร็จแล้ว เหลืออีกอันเดียวก็คือกด อันแล้วก็กดตรงนี้ ใช่ไหม แล้วก็จะเอาสีไหนก็ได้อะ กดไปเสียงชื่อเป็นที่นี้ ปึ๊บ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 ดูตัวดูตัวละคร จะเปลี่ยน แล้วก็จะได้เป็นอย่างนี้เลย จะได้เป็นอย่างนี้เลยน่ารักไหม ทุกคน อร่อย นี่เราก็จะเอาแบบอันนี้ค่ะ เดี๋ยวอันนี้ก็คือเสร็จแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย